สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa เช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ พาชมรถรอบๆคันนะครับ พร้อมกับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ test ระบบไฟกันนะฮะ คันนี้อยู่ในรุ่น Sprint เอส หนึ่งห้าศูนย์ สีเทาแลมโบยอดนิยมนะครับ สวยๆเลยฮะ รถมือแรกวิ่งน้อยนะครับ กุญแจครบสองดอกนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะฮะ สตาร์ทที่เดียวติด เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลย ระบบไฟนะฮะ มีไฟเลี้ยวนะครับ daylight สองข้างติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวอีกหนึ่งข้างติดครบนะครับ มาดูชุดท้ายกันบ้างครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้าย ไฟเบรกหนึ่งดวงสองดวง นะฮะ ไฟเลี้ยวอีกข้างติดครบนะครับ แตรใช้งานปกติเลย ปุ่มโหมดใช้งานปกติเลยนะฮะ กดค้างไว้ก็จะ set trip A trip B นะครับ กดค้างไว้ test set ศูนย์ trip A trip B นะไว้จับกิโลเมตรนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ พื้นสวยฮะ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มีคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ให้นะครับ คู่มือรถนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ สีเทาตรงรุ่น Sprint เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ สองห้าหกสาม นะครับ มีชุดโอนนะครับ ใบมอบอำนาจให้นะครับ จากเจ้าของเดิมนะฮะ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ใหม่ๆเลย มาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะฮะ รถมือสองตำหนิริ้วรอยตามการใช้งานมีบ้างเพื่อเบื้องต้นทั่วไปนะครับ คันนี้มีตรงนี้นะฮะ นิดนึงนะครับ นะฮะ เป็นรอยนิดนึงนะครับ เป็นรอยข้างนี้ ไม่มีรอยนะฮะ รถมือสองนะครับ ริ้วรอยทั่วไปนะฮะ ต้องมีบ้างนะครับ ถ้าจะเอาใหม่เลยฮะ แนะนำมือหนึ่งนะครับ มีลูกค้าถามนะครับ อยากได้ใหม่ๆ ราคาถูกๆนะครับ แนะนำมือหนึ่งเลยนะฮะ ตรงนี้มีนิดนึงนะครับ ใครซื้อรถกับทางร้านผมก็พยายามจะ ซูมนะครับ หรือว่าจะถ่ายให้เห็นทุกจุดนะครับ หากท่านที่อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถจะส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ดูวิดีโอคอลนะครับ ดูวิดีโอ YouTube หรือว่าวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับ โดยรวมนะฮะ รถสวยเลยนะฮะ ริ้วรอยก็ตามที่แจ้งไปนะครับ รถขี่ปกตินะครับ เซอร์วิสให้ทั้งหมดแล้วนะฮะ น้ำมันเครื่องใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ รับรถไปใช้งานได้เลยนะฮะ ฝากช่อง Daddy Vespa ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กันได้ที่ช่อง Daddy Vespa นะฮะ สอบถามราคา Vespa มือสองนะครับ สามารถดูได้จากคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะเทาแลมโบตอนนี้ผมมีให้เลือก นะฮะรถจะทยอยเข้าค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะติดตามหรือว่า จะสอบถามกันได้นะครับ ตามรายละเอียดเลยนะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบ Review เทาเทาแลมโบนะครับ Sprint หนึ่งห้าศูนย์ไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ